I'm a, I'm a, I'm a lady. Cukup aku merayu ku tak malu dan beralasanmu cukup aku.
ค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ ไปกับดิฉันนางสาวพิมพ์ใจชื่นจิต กูรูประจำสาขา Power Buy โรบินสันบ้านฉาง และวันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำเป็นลำโพงนะคะ เป็นของแบรนด์ SAMSUNG รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ที เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยดูคลิปแล้วนะคะว่าฟังก์ชันการใช้งาน หรือว่าระบบเสียงนะคะ เขาเป็นแบบไหนกำลังขับกำลังวัตต์เป็นแบบไหนนะคะ แต่คลิปนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่ คิดว่าทุกคนคงต้องได้ใช้กันแน่นอนนะคะ จะเป็นการโหลดแอปนะคะของ โหลดแอปของทาง SAMSUNG นะคะที่จะมา ใช้ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ตัว body ของ ลำโพงรุ่นนี้กันก่อนนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ที เจ็ดสิบ นะคะ รูปทรงจะเป็นแบบ tower นะคะ เป็นทรง tower กำลังเสียงก็ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ และรุ่นนี้ก็สามารถต่อ เข้ากับลำโพงเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำเป็นแอปที่สำหรับใช้งานกับแบรนด์ SAMSUNG นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแอปที่ชื่อว่าแอป Sound Tower นั่นเองนะคะ อ่าตัวนี้ง่ายๆเลยก็คือ ทุกๆท่านก็สามารถไปโหลดใน App Store หรือ Play Store ก็ได้นะคะ โหลดมาเพื่อที่จะใช้งานกับลำโพงรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฟังก์ชันการใช้งานที่คู่กันกับลำโพงตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง และ ในแอปเขาจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะที่จะมาใช้กันคู่คู่กันกับลำโพงรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
และนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันของ SAMSUNG Sound Tower นะคะ หากทุกคนเข้ามาหน้าแอปนี้แล้วนะคะ จะขึ้นโชว์เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่ม Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ หรือสามารถเพิ่มเสียง ลดเสียง หรือกด next ในเพลงถัดไปก็ได้เช่นกันนะคะ หรือทุกคนนะคะต้องการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดปาร์ตี้นะคะ โหมด dance นะคะ โหมด Thunderbolt นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ หรือมาตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นโหมด Color Mode นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีต่างๆของลำโพงของเรานะคะ ให้เป็นสีสันให้เข้ากันกับปาร์ตี้ของเรานั่นเองนะคะ
บ้างคะกับฟังก์ชันการใช้งานของ SAMSUNG Sound Tower ดิฉันเชื่อนะคะว่าทุกคนถ้าเกิดว่าโหลดแอปนี้ไปแล้วนะคะ ใช้งานได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันค่อนข้างจะครบแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ อ่าสินค้าชิ้นนี้นะคะสามารถหาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ หรือ Chat and Shop นะคะ เพียงคุณโทร หนึ่งสามสองสี่ แค่นี้ก็คุณจะได้สินค้านะคะได้แบบง่ายๆเลยนะคะ มาพบกันกับดิฉัน ในคลิปครั้งต่อไปนะคะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะมา present สินค้าเป็นอะไรนั้น ติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Power Buy สวัสดีค่ะ